สวัสดีตอนเช้าวันที่ยี่สิบเจ็ด วันนี้วันดี มะม่วงแก้มแดงแดงดูสิ วันนี้จะทำเมนูปลาค่ะ วันนี้จะทำเมนู ปลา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  ปลาทำให้ย่อยง่ายและคล่องตัวค่ะนะคะ อันนี้เป็นปลา เป็นชิ้นๆนี่ฝรั่งชอบแต่เป็นตัวตัว Vivi จะกิน เป็นตัวตัว ชอบ คนไทยชอบกินทั้งตัวกินหัว Vivi ชอบกินหัว แต่เป็นชิ้นๆนี้ทำให้สามี ฝรั่งเขาชอบ Filet แต่คนไทยเขาชอบ <laughs> กินทั้งตัวนึ่งทอด นี่มันก็ทำผักดองเอาไว้แล้ว ทำผักดอง แซ่บแซ่บตำ ป่นปลาก็ได้ ป่นปลากินกับ ส้มผักกาดดองไหมคะเฮ็ดเองทำเองทำเองนะคะ หรือว่าจะกินกับยำแอปเปิลเขียวก็ได้ แอปเปิลเขียวนะคะเพราะว่า วิตามินแล้วก็ โปรตีนปลานี้มันย่อยง่ายนะคะเมนูอันนี้ปลา อันนี้ปลา โดราเล่อันนี้ปลามาจากประเทศไหนโดราเล่ชื่อโดราเล่ตัวนี้ตัว ปอปลาตากลม อันนี้ปลาเป็นชิ้นนี่เนื้อมันนี่ นุ่มๆหยุ่มๆนี่เนื้อนี่ บีบมะนาวราดนี่ อันนี้เป็นปลา ปลา อันนี้เป็นปลา ปลาอะไรเดี๋ยวอ่านชื่อก่อนปลา คาเบีย ปลาคาเบีย คาเบียนไม่รู้ปลาอะไร Rückenfilet อันนี้เขาทำ ปลาคาเบียปลาคาเบียเขาทำจาก Filet เนี่ยเขาเขียนว่า Filet ทำจาก สันหลัง Rücken ปลามันจะอร่อยมากค่ะ อร่อยมากๆแล้วก็จะทำ กับ มันฝรั่งทำให้สามีกับมันฝรั่งแต่ของ Vivi จะนึ่ง กินกับ หรือว่าจะทอดไม่ทอดก็นึ่งถ้านึ่งแล้วไม่ ไม่ต้องกินน้ำมัน จะนึ่งกินกับ นึ่งกินกับ ตำแตงก็ได้นะคะอ่ะมันจะอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวก็วันนี้จะทำเมนู มะม่วงแก้มแดงแดงด้วยวันนี้จะทำเมนูมะม่วง แก้มแดงแดง แตงสักพานวันนี้ทำเมนูมะม่วงแก้มแดง <laughs> มะม่วงจากประเทศไหนนะคะ วันนี้แต่ว่าสุดยอดน้ำลายก็ส้มผักดองนี่แหละค่ะกิน ก็ตำแตง Vivi ก็จะนึ่ง จะแยกกัน จะบอกคุณสามีแกจะซื้อปลามาไว้เต็มตู้เลยค่ะ เต็มตู้อยู่นั่นแหละ บางทีเพื่อนๆเอาของมาให้แต่ว่า Vivi มีเยอะสองคนตายาย บอกว่าถ้าบอกแกบอกว่าอยากชอบกินปลาแต่ก็มีปลา มีเนื้อ มีไก่แต่แกชอบกินเนื้อนั่นแหละมัน เราแก่ตัวเรากิน พวกเนื้อสัตว์เยอะๆมันย่อยยากนะคะ เมนูปลาฉลาดเฉลียว ไม่เป็นอันตรายนะ ดีต่อสุขภาพย่อยง่าย ระบายคล่องนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ Vivi หน่อยนะคะ อย่าลืม กินเสร็จแล้วก็ ออกกำลังกายทุกวัน วันละยี่สิบห้านาที ให้ดูแลสุขภาพนะคะ เมนูก็ต้องเป็นเมนูสุขภาพ Fit and Firm ค่ะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ Vivi หน่อยนะคะ ดูสิคะจานปลาสวยไหม จานปลากระแบกมาแต่เมืองไทยคนเดินเอามาแค่สองอัน เอาใส่ เอาใส่ กระเป๋าเสื้อผ้ามาได้สองใบ สองใบสองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวจะไปต่อเมนู เมนูเน็กทำทุกวันค่ะ เจอกันเมนูหน้านะคะ จะไปออกกำลังกายแล้ว บุบบับบิบบับ